คำขอบคุณอันทรงพลังในตอนเช้า คำขอบคุณสำหรับเช้านี้ ที่จะดึงดูดแต่โชคดี ดึงดูดแต่ความมั่งมี ดึงดูดความมหัศจรรย์ทุกสิ่ง ให้เข้ามาหาฉัน ตั้งแต่เช้า มหัศจรรย์คำพูดทรงพลัง ที่คุณจะพูดกับตัวเอง เก้าสิบ วัน มหัศจรรย์คำพูดที่จะมีผลกับชีวิตคุณ มีผลกับความโชคดี มีผลกับโชคลาภ และสิ่งดีๆ ที่จะเข้ามาหาคุณตั้งแต่เช้าวันนี้ คำพูดทรงพลัง คือคำพูดที่พูดกับตัวเอง คือคำพูดที่คุณบอกตัวเอง และเป็นคำพูดที่เป็นพลังบวก ที่จะทำให้คุณได้ส่งต่อความคิดดีๆ คำพูดดีๆ ผ่านความรู้สึกดีๆ เพื่อสร้างความมหัศจรรย์ให้กับชีวิตของคุณในทุกๆเช้า ตื่นมาตอนเช้า มองทุกสิ่งแต่เชิงบวก มองทุกอย่างอย่างขอบคุณเหลือเกิน ที่ทำให้ฉันได้ตื่นมาเช้านี้อย่างมีความสุข ตื่นมาเช้านี้เพื่อพบกับความมหัศจรรย์ของชีวิต ตื่นมาเช้านี้ ฉันจะพบแต่โชคดี พบเจอแต่คนดีๆ คำพูดดีๆ สิ่งดีๆ พลังงานดีๆ ทุกอย่างล้วนเตรียมมาเพื่อฉัน ทุกอย่างล้วนเป็นไปในทางที่ดีเพื่อฉัน สิ่งดีๆเกิดขึ้นในตอนเช้า ตั้งแต่ที่ฉันลืมตาตื่นขึ้นมา เห็นหน้าตัวเองในกระจก ยิ้มให้ตัวเอง ขอบคุณตัวเอง ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่ประกอบกันขึ้นมาเป็นฉันในวันนี้ ขอบคุณร่างกาย ขอบคุณจิตใจ ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่าง ที่ล้วนเกิดมา ที่ล้วนมีขึ้น ที่ล้วนคงอยู่เพื่อฉัน และทุกสิ่งทุกอย่างกำลังทำทุกอย่าง เพื่อให้ฉันเกิดความมหัศจรรย์ตั้งแต่เช้าวันนี้ พูดกับตัวเอง เก้าสิบ วัน พูดกับตัวเองด้วยพลังเชิงบวก พลังงานดีๆ ที่คุณตื่นมาตั้งแต่เช้าแล้วเห็นว่าชีวิตคุณโชคดีขนาดไหน เห็นว่าชีวิตคุณณตอนนี้มีความสุข และมีแต่สิ่งมหัศจรรย์ วันนี้จะเป็นวันที่ดีของคุณ ไม่ว่าคุณจะคิดสิ่งใด หวังสิ่งใด สิ่งนั้นจะเตรียมพร้อมให้คุณเสมอ สิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในวันนี้ จะเป็นสิ่งที่คุณต้องการให้เกิดขึ้น เพราะว่าคุณสามารถที่จะสั่งจิตใจตัวเอง และสั่งให้ความคิดของคุณเป็นไปในทางที่คุณต้องการ แน่นอนค่ะ คุณสามารถที่จะคุยกับตัวเองได้ และคุณสามารถที่จะลิขิตชีวิตของคุณได้ ด้วยพลังแห่งความคิด และพลังแห่งความขอบคุณ พลังงานดีๆ จะดึงดูดโชคดี ดึงดูดความมั่งมีให้คุณตั้งแต่เช้า ไม่ว่าจะเป็นความสุข การงาน ทรัพย์สินเงินทอง หรือความสัมพันธ์ดีๆ มหัศจรรย์คำพูดทรงพลัง พูดแต่สิ่งดีๆ คิดแต่สิ่งดีๆ และคุณจะได้ยิน ได้เห็นแต่สิ่งที่ดีๆ ขอบคุณพ่อแม่ ขอบคุณญาติพี่น้อง ขอบคุณเพื่อนฝูง คนรอบข้างฉัน ทุกๆคนล้วนมีแต่ความคิดดีๆ ทุกๆคนล้วนแต่ส่งพลังงานดีๆให้ฉัน ทุกๆคนรักฉัน ทุกๆคนทำทุกอย่างเพื่อ support ฉัน ทุกๆคนเห็นคุณค่าของฉัน และขอบคุณทุกๆคนที่อยู่ให้ฉันรัก และขอบคุณทุกๆคนที่เป็นพลังงานดีๆ ส่งเสริมให้ฉันได้พบทุกสิ่งทุกอย่างที่ดีในชีวิต ขอบคุณตัวฉันเอง ที่มีแต่ความสดใส มีแต่ความสุข มองทุกๆสิ่งได้ อย่างเป็นพลังบวก ขอบคุณตัวฉัน ขอบคุณความคิดของฉัน ขอบคุณสิ่งดีๆ ที่หลอมรวมกันเป็นฉัน ขอบคุณที่วันนี้ฉันยิ้มให้ตัวเองในกระจก แล้วฉันพบว่าฉันยังคงเป็นคนที่แข็งแรง เป็นคนที่สดใส เป็นคนที่ยิ้มแล้วมีเสน่ห์ เป็นคนที่ยิ้มแล้วมีความสุข ฉันเป็นคนมีความคิดดีๆ มีแต่ความคิดเชิงบวก ฉันไม่คิดเรื่องร้าย เพราะว่ามหัศจรรย์แต่สิ่งดีๆในชีวิตของฉัน นำพาแต่เรื่องดีๆ เรื่องราวดีๆ และคนดีๆเข้ามาหาฉันตลอดเวลา ฉันขอบคุณ ขอบคุณหูของฉัน ที่ได้ยินแต่เรื่องดีๆ ที่ได้ยินแต่เสียงดีๆ ได้ยินทุกครั้ง หูฉันฟังเสียงดีๆตลอดเวลา ขอบคุณหูของฉันที่เลือกฟังแต่เรื่องดีๆ ฉันขอบคุณดวงตาของฉัน ดวงตาของฉันสดใส สวยงาม ดวงตาของฉันเป็นประกาย เวลาที่มองเห็นดวงตาของฉัน ฉันจะรู้สึกว่าขอบคุณทุกครั้งที่ดวงตาของฉันล้วนมองหามองเห็นแต่สิ่งดีๆ ฉันมองเห็นทุกอย่างแต่เรื่องดีๆ แง่มุมดีๆ และเห็นแต่สิ่งที่สวยงามที่สามารถจะทำให้ฉันมีความสุขได้ตั้งแต่สิ่งที่ฉันเห็น ดวงตาของฉันสวยงาม ดวงตาของฉันสดใส ขอบคุณดวงตาของฉัน ขอบคุณจมูกของฉัน จมูกของฉันได้กลิ่นแต่กลิ่นหอมๆ จมูกของฉันหายใจคล่องสบาย จมูกของฉันได้กลิ่นแต่กลิ่นดีๆ หอมๆ ชื่นใจ อากาศบริสุทธิ์ในตอนเช้า จมูกฉันสูดลมหายใจหอมๆ เพิ่มพลังชีวิตตั้งแต่เช้า ฉันขอบคุณปากของฉัน ปากของฉันสวยงาม ปากของฉันพูดจาแต่เรื่องดีๆ ปากของฉันยิ้มสวย ปากของฉันดึงดูดแต่ความโชคดี ปากของฉันมีเมตตามหานิยม ปากของฉันพูดจาทุกครั้ง รับโชคลาภ รับแต่เรื่องดีๆ เรื่องราวดีๆ ทุกๆสิ่งที่เป็นความเจริญรุ่งเรืองในชีวิต ฉันรักปากของฉัน ปากของฉันสวยงาม เป็นกระจับ ทุกครั้งที่ยิ้ม น่ามอง ทุกครั้งที่ยิ้ม สดใส ฉันรักปากของฉัน ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณเส้นเสียงของฉัน ที่ทำให้ฉันมีเส้นเสียงที่ทรงพลัง พูดทุกครั้ง เสียงน่าฟัง เสียงสดใส ฟังแล้วชื่นใจ ฟังแล้วมีความสุข ทุกครั้งที่พูด ดึงดูดแต่โชคลาภ ความโชคดี ความมหัศจรรย์ ฉันรักเส้นเสียงของฉัน ขอบคุณ ขอบคุณ ฉันขอบคุณร่างกาย ขอบคุณแขน ขอบคุณมือ มือทั้งสองข้างของฉัน แข็งแรง หยิบจับอะไร ก็อย่างแคล่วคล่อง ว่องไว หยิบจับสิ่งใด ก็เป็นเงิน เป็นทอง หยิบจับทุกครั้ง มีแต่โชคลาภ มั่งมี ทรัพย์สินเงินทองมากมาย เต็มไม้เต็มมือของฉัน ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณหัวใจของฉัน หัวใจของฉันแข็งแรง สูบฉีดเลือดไปเลี้ยง ทั่วทั้งร่างกายได้อย่างสมบูรณ์ แข็งแรง หลอดเลือด ลื่นไหล ปกติ ไม่มีสิ่งใดขัดข้อง หัวใจของฉัน เต้นแรงทุกครั้ง ฉันมีความสุข ฉันขอบคุณหัวใจของฉันที่แข็งแรง และทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้ร่างกายของฉันมีเลือดไปเลี้ยงหลอดโลหิตทั่วทั้งร่างกาย หัวใจของฉันมีแค่หนึ่งกำมือ แต่แข็งแรง หัวใจของฉันทำหน้าที่ได้อย่างดี ยอดเยี่ยม ฉันรักหัวใจของฉัน ขอบคุณ ขอบคุณ ฉันขอบคุณอวัยวะส่วนอื่น ขอบคุณไตของฉันที่ทำงานหนัก ที่ทำงานอย่างยอดเยี่ยม เป็นระบบกับเรื่องของการกรองของเสียของร่างกาย ไตของฉันแข็งแรง ยอดเยี่ยมที่สุด ไตของฉันไม่เคยสร้างปัญหาเลยให้ฉันสักครั้ง ระบบกรองของเสียในร่างกายของฉันทำงานได้อย่างยอดเยี่ยมที่สุด ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณตับ ขอบคุณถุงน้ำดี ทำงานได้อย่างดี สมดุลและทรงพลัง ขอบคุณอวัยวะภายในของฉันทุกชิ้น ทำงานได้อย่างสมบูรณ์แบบที่สุด ทำหน้าที่ตัวเอง และทำหน้าที่เอื้อต่อกันกับทุกอวัยวะได้อย่างดี ไม่มีติดขัด อวัยวะทุกส่วนของฉันแข็งแรง ทำหน้าที่ได้ประสานงานกันได้อย่างยอดเยี่ยม ฉันไม่เคยมีปัญหา ฉันเป็นคนแข็งแรง ร่างกายของฉันยอดเยี่ยม อวัยวะทุกส่วนของร่างกายฉันทำงานได้อย่างดี ลื่นไหล แข็งแกร่ง แข็งแรง ฉันขอบคุณอวัยวะทุกส่วนในร่างกายของฉัน ที่ทำหน้าที่ของตัวเองได้อย่างดี ฉันปราศจากโรค ฉันแข็งแรง ฉันปลอดภัย ฉันเป็นคนที่ไม่มีโรค เพราะว่าอวัยวะทุกส่วนในร่างกายฉัน ต่างทำงานประสานกันได้อย่างดี ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณทุกๆเซลล์ ขอบคุณทุกๆชิ้นส่วน ที่ประกอบกัน ขอบคุณธาตุ ขอบคุณเลือด น้ำเหลือง ทุกสิ่งทุกอย่าง ที่ทำงานกันอย่างดี ทำให้ฉันเป็นคนแข็งแรง สุขภาพฉันแข็งแรง ฉันไม่มีโรค ฉันเป็นคนแข็งแรง ดูอ่อนกว่าวัย เพราะว่าอวัยวะทุกส่วนในร่างกายของฉันแข็งแรง ขอบคุณ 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 ฉันขอบคุณความพิเศษ ความเป็นคนพิเศษในชีวิตของฉัน ทำให้ฉันเป็นคนพิเศษที่สุด เพราะว่าในร่างกายฉันแข็งแรง หน้าตาฉันยิ้มแย้ม แจ่มใส ดึงดูดแต่พลังงานดีๆ โลกภายนอกและโลกภายในของฉัน ล้วนรับแต่เรื่องดีๆ ส่งต่อแต่เรื่องดีๆ เพราะว่าสิ่งมหัศจรรย์ที่เกิดขึ้นที่ฉันดึงดูดเข้ามา ล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่คุณค่าและพิเศษ ส่งผลให้ฉันเป็นคนพิเศษ ทำทุกสิ่งทุกอย่าง พบเจอทุกสิ่งทุกอย่าง และมีทุกสิ่งทุกอย่างอย่างคนพิเศษ ฉันรักร่างกายของฉัน ฉันขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่ประกอบกันมาเป็นฉัน ฉันรักตัวเอง ฉันรักตัวเอง ฉันภูมิใจในตัวเอง ฉันศรัทธาในตัวเอง ฉันเชื่อมั่นในตัวเอง ฉันรักตัวเอง ขอบคุณ ขอบคุณ ฉันขอบคุณความพิเศษในชีวิตของฉัน ที่ทำให้ฉันเป็นคนพิเศษ ฉันไม่เหมือนใคร ฉันทำ ฉันคิด ฉันได้รับในทุกๆสิ่งในความพิเศษ ฉันเป็นคนไร้ขีดจำกัด ฉันมีความสามารถ ฉันผ่านทุกอย่างในชีวิตได้อย่างแข็งแกร่ง แข็งแรง และผ่านทุกสิ่งทุกอย่างไปได้อย่างดี ชีวิตฉันมีจุดหมาย มีเป้าหมายในทุกๆวัน ฉันมีเป้าหมายในทุกๆเช้า ฉันตั้งใจว่าทุกสิ่งทุกอย่างล้วนเกิดมาเพื่อฉัน ฉันประสบความสำเร็จได้ตั้งแต่ฉันคิดที่จะทำ เพราะทุกสิ่งทุกอย่างล้วนเป็นไปเพื่อฉัน ฉันมีสุขภาพที่แข็งแรง สดใส ฉันมีจิตใจที่เบิกบาน ฉันมีสมองที่เก่งกาจ คิดได้ ทำได้ ฉันมีร่างกายที่ทำให้ฉันรู้สึกว่าชีวิตฉันช่างเป็นคนโชคดี ช่างเป็นคนที่มหัศจรรย์เสียนี่กระไร ฉันเป็นคนพิเศษ ฉันถึงพบเจอแต่สิ่งพิเศษ ฉันมีแต่ความพิเศษ ฉันได้รับสิ่งดีๆที่ฉันต้องการตั้งแต่เช้า ฉันตื่นมาวันนี้ ฉันขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่เตรียมกันมาเพื่อฉัน ประกอบกันมาเพื่อฉัน ฉันขอบคุณตัวฉันเองมากๆ ขอบคุณพลังงานดีๆ ฉันเป็นคนโชคดี ฉันเป็นคนเก่ง ฉันศรัทธาในตัวเอง ฉันภูมิใจในตัวเอง ฉันรักตัวเอง ฉันเชื่อมั่นในตัวเอง ฉันรักตัวเอง ฉันศรัทธาในตัวเอง ฉันรักตัวเอง ฉันขอบคุณร่างกายทั้งหมด ขอบคุณจิตใจที่เข้มแข็ง ขอบคุณความทรงพลังทุกอย่างที่ฉันมี และฉันก็สามารถที่จะส่งต่อทุกสิ่งทุกอย่างดีๆ ให้คนรอบข้างฉัน ให้คนทุกคนที่ได้พบเจอกัน เพื่อให้ทุกสิ่งทุกอย่างล้อมรอบไปด้วยสิ่งดีๆ สิ่งมหัศจรรย์ทั้งหลายทั้งปวง มีฉันเป็นคนเริ่ม มีฉันเป็นคนส่งต่อ และทุกสิ่งทุกอย่างล้วนกลับมาหาฉัน ฉันเป็นคนโชคดี ฉันหยิบจับอะไร ก็เป็นเงินเป็นทอง หยิบจับอะไรทุกครั้ง ฉันก็ได้เจอแต่ความสำเร็จ ความรุ่งเรือง ฉันอยากได้สิ่งใด ฉันคาดหวังสิ่งใด ทุกอย่างล้วนเป็นไปในแบบที่ฉันต้องการ ฉันขอบคุณเงินทองมากมาย ที่หลั่งไหลเข้ามา ขอบคุณลูกค้า ที่ต่างก็เอ็นดู ต่างก็รัก และพร้อมที่จะสนับสนุนฉัน เงินทองมากมาย ความสัมพันธ์ดีๆมากมาย จากผู้คนรอบกาย จากลูกค้า จากญาติสนิทมิตรสหาย ที่พร้อมที่จะเกื้อกูลฉัน พร้อมที่จะอุดหนุนฉัน เงินทองมากมาย หลั่งไหลมาแต่เช้า ลูกค้าพร้อมใจกันโอนเงินมหาศาลเข้ามาให้ฉัน ฉันเป็นมนุษย์เงินล้าน เงินทองมากมาย เงินเต็มไปหมด เงินทองมากมาย ทรัพย์สินมากมาย ความสำเร็จทั้งหลายทั้งปวง ล้วนแต่หลั่งไหลเข้ามาหาฉันแต่เช้า ลูกค้าพร้อมใจกันโอนเงินมาให้ฉันทั้งวัน โอนเงินก้อนใหญ่มาให้ฉันแต่เช้า ฉันรับทรัพย์ ฉันร่ำรวย ฉันรับเงินสด ฉันชอบเงินสด ฉันขอบคุณ ขอบคุณเงินทุกบาททุกสตางค์ที่มาหาฉันทุกทาง ทุกสาย ขอบคุณเงินทองมากมาย ความสำเร็จมากมาย ความเหลือเฟือของฉัน ฉันเห็นคุณค่าของเงิน ฉันพร้อมที่จะใช้เงินอย่างรู้คุณค่า ฉันพร้อมที่จะดูแลคนรอบข้างของฉัน ดูแลพ่อแม่ ญาติพี่น้อง ทุกๆคนที่ต้องการ ฉันสามารถที่จะใช้เงินได้อย่างมีคุณค่าที่สุด ฉันรักเงิน เงินรักฉัน ฉันเป็นคนโชคดี ฉันเป็นคนดึงดูดแต่เรื่องดีๆ ฉันเห็นคุณค่าของทุกสิ่งทุกอย่างที่มีในชีวิต ฉันขอบคุณทุกวัน ขอบคุณทุกๆเช้า ที่ฉันรู้สึกโชคดี รู้สึกเพียบพร้อม รู้สึกว่าฉันได้รับความสำเร็จตั้งแต่เช้า ฉันตื่นมาทุกๆเช้า ฉันมีความทรงพลัง ฉันเป็นคนเก่ง ฉันยอดเยี่ยม ฉันเป็นมนุษย์มหัศจรรย์ ที่ทำทุกอย่างได้อย่างไร้ขีดจำกัด ฉันเป็นคนโชคดี ฉันพบเจอแต่เรื่องดีๆ ฉันล้อมรอบด้วยคนดีๆ ฉันขอบคุณจักรวาลที่สนับสนุนฉันทุกอย่าง ขอบคุณจักรวาลที่นำพาแต่เรื่องดีๆ ขอบคุณจักรวาลที่ไม่เคยทอดทิ้งฉัน ฉันได้รับทุกอย่างอย่างที่ฉันต้องการแล้ว ฉันได้รับทุกอย่างตั้งแต่ตื่นมาในเช้านี้แล้ว ขอบคุณ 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 ฉันเห็นคุณค่าและฉันขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่นำพาความโชคดีมาให้ฉัน ทำให้ฉันเป็นมนุษย์พิเศษ ทำให้ฉันเป็นคนมหัศจรรย์ ฉันดึงดูดทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นพลังงานดีๆ ฉันดึงดูดโชคดี ฉันดึงดูดความมั่งมี ฉันดึงดูดแต่เรื่องดีๆ ตั้งแต่เช้าแล้ว ขอบคุณ ขอบคุณ ฉันสามารถที่จะช่วยเหลือดูแลคนรอบตัวของฉัน ช่วยเหลือคนอื่น ช่วยเหลือคนที่ด้อยกว่า มีน้อยกว่า ฉันดูแลคนอื่นได้ จากการที่ลูกค้า จากการที่คนรอบข้างฉัน ต่างสนับสนุนในความสำเร็จของฉัน ผู้คนมากมาย ลูกค้ามากมาย โอนเงินมหาศาลเข้ามาให้ฉันตั้งแต่เช้า ตลอดทั้งวัน ฉันมีเงินทองมากมาย ทรัพย์สินมากมาย ฉันประสบความสำเร็จในทุกๆงานที่ฉันคิด ที่ฉันทำ ฉันใช้เงินอย่างเห็นคุณค่า ฉันช่วยเหลือคนอื่น ได้มากเท่าที่ฉันต้องการจะช่วย ฉันมีความรู้สึกดีๆกับเงิน ฉันรักเงิน ฉันขอบคุณเงิน ขอบคุณเงินที่ทำให้ฉันมีชีวิตที่เพียบพร้อม แสนดี มีชีวิตที่สามารถช่วยเหลือคนอื่นได้เท่าที่ฉันต้องการ ขอบคุณจักรวาล ส่งมอบแต่สิ่งดีๆ เลือกสรรแต่สิ่งดีๆ ขอบคุณจักรวาลที่ไม่เคยทิ้งฉันในสักครั้ง ขอบคุณความมหัศจรรย์ที่จักรวาลมอบให้ ขอบคุณจิตใจของฉันที่เป็นคนดี คิดแต่เรื่องดี ทำแต่เรื่องดี ทุกสิ่งทุกอย่างที่สะท้อนกลับมาหาฉัน ล้วนแล้วแต่ทำให้ฉันเป็นคนมหัศจรรย์ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นรอบตัวฉัน เป็นสิ่งที่ทรงพลังเหลือเชื่อ แต่ฉันรู้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างล้วนประกอบกันมาเพื่อฉัน ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณความสำเร็จ ความมั่งคั่งเหลือเฟือ ความสมบูรณ์แบบ ทุกอย่างเกื้อกูลกันหมด ฉันเป็นคนที่มีความสุข และมีความสำเร็จ ฉันเป็นคนมหัศจรรย์ ฉันเป็นคนโชคดี ฉันเป็นคนเก่ง ฉันภูมิใจในตัวเอง ฉันรักตัวเอง ฉันศรัทธาในตัวเอง ฉันทำแต่สิ่งที่ดี มีประโยชน์ ทำแต่สิ่งที่สุจริต ฉันถึงได้รับเงินทองมากมาย ทรัพย์สินมากมาย ความสุขมากมาย และได้รับการยอมรับทุกครั้ง ขอบคุณ ขอบคุณ ฉันขอบคุณทุกๆวัน ที่ทำให้ฉันได้รับแต่สิ่งดีๆ ทำแต่สิ่งดีๆ เพื่อผู้คนรอบข้าง ขอบคุณจิตวิญญาณของฉัน ขอบคุณจักรวาล ขอบคุณพลังงาน ที่จักรวาลส่งมอบให้ฉัน ขอบคุณปาฏิหาริย์ ขอบคุณสิ่งมหัศจรรย์ทั้งหลายทั้งปวง ขอบคุณพลังงานดีๆ ขอบคุณทุกสิ่งที่เกิดขึ้นกับฉัน ฉันได้รับทรัพย์ รับเงินทองอย่างมากมาย มั่งคั่ง เหลือเฟือทุกๆวัน ฉันได้รับทุกสิ่งทุกอย่างที่ดีๆ ตั้งแต่เช้า ฉันส่งมอบคุณค่าทุกอย่างให้กับโลกนี้ และจักรวาล และจักรวาลก็ส่งความมั่งคั่ง เหลือเฟือ คืนกลับมาให้ฉัน อย่างมากมาย มหาศาล เช่นกัน ฉันขอบคุณที่ฉันได้เรียนรู้การเติบโตทางจิตวิญญาณที่ดีขึ้น สูงขึ้น ยิ่งใหญ่ขึ้น ฉันมีเมตตาต่อตัวเองและคนอื่น ฉันรักตัวเอง ฉันศรัทธาในตัวเอง ฉันภูมิใจในตัวเอง ฉันมีภูมิปัญญาอันแสนประเสริฐ ฉันตระหนักรู้ในทุกๆวัน ฉันตระหนักรู้เพิ่มขึ้นในทุกๆวัน ชีวิตสวยงาม ชีวิตมหัศจรรย์ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้น ล้วนแล้วแต่เกิดขึ้นเพื่อฉัน ตั้งแต่เช้าวันใหม่ที่ฉันลืมตาตื่นขึ้นมา ฉันขอบคุณเช้านี้ ขอบคุณ ดึงดูดแต่เรื่องดีๆ โชคดีๆ ดึงดูดความมั่งมีตั้งแต่เช้า ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ